สวัสดีครับผมกานต์เอง คือได้ขนมมา 2 กล่องครับ ราคากล่องละประมาณ 89,900 บาทครับ ก็นี่ในมือกูนี่มูลค่า 180,000แล้วนะฮะ ขออนุญาตเท้าความก่อนว่า พอดีว่าผมไปทำคลิปกับ Acer อย่างเงี้ยครับ ประมาณ 3 คลิปวิดีโอ ก็ถ้าเกิดว่าใครดูมาก่อนหน้านี้ก็จะรู้นะครับพรุบคลิปตรงนี้ฮะ ไม่รู้อยู่ดีๆ เป็นอะไร Acer เขาใจป้ำอยู่ดีๆ ก็ให้คอมเรามา 2 เครื่อง เราก็เลยคิดว่าเราจะเอามันมาทำอะไรดีครับ คอมเทพๆ2เครื่องเอามาทำอะไรดีวะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมาก ขออนุญาตเท้าความก่อนว่าผมเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ไม่กี่คนในประเทศนะครับ ที่ได้ถูกรับเลือกไปถ่ายที่ YouTube Space Bangkok ครับ มันก็มีอยู่ไม่กี่คนในประเทศจริงๆครับ คนทำมันน้อยครับ นั่นแหละครับ YouTube Space ก็คือสตูดิโอของ YouTube ที่เขาจะให้ creator เนี่ยเราไปถ่ายทำฟรีครับ ก็เราก็ใช้โอกาสอันดีที่สุดนะครับ ในการขอยืม Red Camera ของเขานะครับ แล้วก็ถ่ายทำมาเป็นแบบนี้ครับ ถามว่าถ่ายอย่างนี้ไปทำไมครับ ผมจะถ่ายไปเป็น MLG ของตัวเองครับ น้องๆอาจจะไม่รู้จัก MLG MLG ก็คือไอตัวพวกนี้ครับ ถ้าใครดูคลิปเราเนี่ยจะรู้ว่าเราตัดต่อแบบใช้ MLG เยอะมากนะครับจะเอามาทำเป็น MLG แบบนี้เฉยๆมันก็ดูแปลกๆไปใช่ไหมครับ มันใช้ไม่คุ้มผมก็เลยว่าเฮ้ยไหนๆเรามีคอมเทพแล้ว เรามี green screen ที่เราถ่ายมาเยอะมาก เราก็เลยว่าเราจะเอามาตัดต่อทำอะไรที่มันแปลกประหลาดกว่าเดิม ก็คือฝึกฝีมือนั่นแหละครับ ใช่ครับทีมเราหมั่นวิจัยหมั่น research วิธีการตัดต่อใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ไม่เชื่อดู มึง ครับแต่ช่างมันนะครับ เราก็จะเอา green screen ที่เราถ่ายมาไปทำอะไรที่มันสนุกกว่านี้ครับ ไปดูกันเลย 3 2 1 ปิ้ว ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
งั้นเชิญเลยค่ะ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
What do you mean? Oh.
น้องๆ พี่มีอะไรจะบอก
You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you.
ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
เขาบอกว่าไปไหน ทีนี้
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร
I know when that hotline bling, that can only mean one thing. I know when that hotline bling, that can only mean one thing. Ever since
Channel นี้เป็น channel ที่เหี้ยมากเลยนะ ครับ
Stupid ass, I don't give a fuck, I don't give a fuck, I don't give a fuck, bitch. I don't give a fuck about you.
ใช่ไหม มันมีเสียงข้างหน้าเลยเหรอ เฮ้ย กูเพิ่งมาเองพี่
รถเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ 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 เป็นอะไรอ่ะ
Fuck! ไว้ไรฉัน
ชิคกี้พายหวังว่าพี่กานต์ คงได้ดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ให้คำตอบกับชิคกี้พายด้วยนะคะ ชิคกี้พายรออยู่นะคะ พี่กานต์คือผู้ชายที่ชิคกี้พาย ในโลกเลยค่ะ
ขอเบรกไว้แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าจะบอกว่าเราได้คอมมาแล้วเนี่ยเราเป็นประเภทไม่โลภครับ เงินไม่ได้ทำให้เรามีความสุข สิ่งของไม่ได้ทำให้เรามีความสุขครับ แต่การให้นั้นทำให้เรามีความสุขครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยผมจะแจก คอม predator ไป1เครื่อง โอ้ใจปั้มสัสเอางี้แล้วกันเพื่อให้มันมี story นะครับ เราจะมี green screen ของเราเนี่ย ให้ดาวน์โหลดที่ link ใต้ description นะครับ ตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็น green screen ที่เราไปถ่ายมาทั้งหมดนะครับ น้องๆ คนไหนที่มีฝีมือการตัดต่อบ้าง หรือมีไอเดียบ้างเนี่ย เอา green screen ของเราไปใช้ครับ เอาไปทำอะไรก็ได้ โจทย์ง่ายๆเลยทำอะไรก็ได้ให้มันฮาขอไม่เกิน 15 วินาทีแล้วกันทำยังไงก็ได้ให้มันฮาครับ แล้วส่งมาใน inbox ในแฟนเพจนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน ถ้าเกิดว่าพี่ชอบของคนไหนคือไม่จำเป็นจะต้องเอฟเฟกต์เยอะ ถ้าคนไหนไอเดียดีแล้วแม่งดูแล้วแบบฮา <laughs> รับไปเลยครับ เครื่องหนึ่งนี่กูจริงจังนะเนี่ยจริงจังจริงๆนะเว้ยส่งมาครับส่งมารับไปเลยเครื่องหนึ่งนะครับส่งมาใน inbox แฟนเพจนะครับถามว่าหมดเขตเมื่อไหร่ไม่รู้ส่งมาเรื่อยๆครับส่งมาเรื่อยๆหมดเขตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งในแฟนเพจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นแหละครับแจกจริงครับไม่มี channel YouTube ไหนที่แจกของแพงเท่าพวกเราอีกแล้วครับก็ขอขอบคุณแรงบันดาลใจจาก pewdiepie 50 Frank แล้วก็พี่คนนี้ครับแรงบันดาลใจหลัก
Just do it!
ลองส่งมาแล้วเราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มือกูเป็นอะไรมากมายมัน <laughs> ไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ ขอปิดด้วย MLG ที่ตัวเองทำมาแล้วกันครับเฮ้ยเจ้า channel นี้เป็น channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ